สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วพบกับอึ่งเปาะลำเพลิน official ครับ เป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะหลังเลขออก มาเบิ่งครับ เป็นยังไงเนาะคุณแม่
683
คุณแม่ครับ
ฮะ
เป็นยังไงหลังเลขออก
6886โซกันซื่อๆว่าถือดอกพี่น้องซื้อ48มันออก38
ซื้อ48ออก38
ผ่านมาเด้อคนเอ้ยปีนี้แหม
ใช่
ออก 73
โอ้ย
งวดแรกงวดแรก
73 1กับ7โอ้1กับ3ตัว1 กับ7ตัวเดียวกัน
เพิ่งบอกว่าคันถือรางวัลที่หนึ่งที่สองสิเอาหัวหมูเพิ่นเด้ เราให้กินเราอยากกินไก่
สิอยากถือรางวัลที่1 30 ล้านสิไปซื้อโอภาสพะนะแต่ว่าลอตเตอรี่
เราอยากเอาผาดซันดอก
แต่ว่าลอตเตอรี่บ่ซื้อจักตัว
อิหยังก็แม่ว่าหั่นรถยี่ห้อหยัง
โอภาส
โอ้
ก็
โอภาส
โอภาสโอ้บริษัทใดเขาผลิตอีกบาดนี้
ออสโอภาสทศพร
แต่ว่าบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่จักใบพี่น้อง บ่ได้ซื้อหลายจักใบเลย
ใครอยู่ดอกว่าบ่เบิดหลายดีเนาะ
เบิดหลายอยู่ประมาณหมื่นสองหมื่นนี่ล่ะ
โอ้
เลขน้ำเขาจะบ่
ฮะ
ได้ฝากนั่นเองครับ
อันซื้อแต่48 เลขรถอำนาจเด้
อืม
เลขรถแหมเขาก็บอกอยู่ว่าเลขรถ
748
แม่เลขรถพอสงกรานต์นะ
แหม
ลุงยิ้มฝัน
เลขรถ
ก็ซ้ำเถอะซื้อ29ฝันว่าได้29มันสิไปได้อีหยัง
เลขล่างออกสามเอ้ย73
73
73เลขบนออก538ค่ะพี่น้อง
ลูกสาวเจ้า
538
ค่ะ เลขออกตัวเก่าตัวเก่าค่ะพี่น้องตัวเก่าก็
37
100คูณ 200
ไม่ได้ ไอ้นำตัวเก่าเนี่ยมัน
37บ่ถือเลยติ
มาถือตัวลาง
ถือ เลย
ตัวล่างมันออกหยังก่อน
37
37โอ้
คุณแม่เมื่อบ่มื้อแลง
73
เมื่อตัวบ่เมื่อสิแบบ
บ่เขาแมวล่าแมวหลอมน้ำเขา
บ่เมื่อ บ่เมื่อดอกเขาแมวล่า
บ่
เอานางเอกใหญ่จังได๋จังบ่เขาน้ำเขา
ต้องเมื่อตัว <laughs>
เอา
โอ้ย
เป็นหยังก็จังให้ลูกสาวไปจั่งซั้น
ฮะ
เป็นหยังจั่งให้ลูกสาวไปจั่งซั้น
ไปหยัง
ลูกสาวแก้มแหม
ไปไสไปฮับบ่
ไปรับจั่งใดอั่นคือออกมาก่อนคนไปรับ
ที่แรกว่าสิทาบัดนี้อั
ค่าเดียวหนึ่ง
น รถเมล์รถหมาก็เลยว่าเดี๋ยวไปส่งพะนะก็เลยเห็นน้องอันปายมาส่งปายสุภาวดี
โอ้ ก็บ่โทรหาหลานบัดทีนี้
ก็บ่โทรมาบอกล่าไปบัดนี้
บ่ได้โทรแล้วเห็นรถสวนกันไปหั่นข้อยก็มาเลยแล้ว
มีมไปจอดแล้วว่ารถเมล์รถมาแล้วว่าไปแล้วพะนะ เอา
รถเมล์รถหมามาคราวเดียว
กินข้าวแซ่บบ่น้ออีแม่ข้อย
โอ้ย
รถปามหน้าตัวนี้เนาะ
สู้ๆต่อเด้อแม่
รถป้าอำนาจพนา48
เพราะว่า 48
แม่น
เป็นหยังบ่ว่า48เนาะ
48เลขรถแหม
ก็ยังว่ารถก็ยังว่ารถ
เป็นหยังคือว่ารถเขาก็ยังบอกอยู่ว่ารถ
มันว่ารถ
โอ้ยเงือดไหลเนาะ
48 38พะนะ
นั่นนะ
พะนะ
แม่นอยู่เนาะเลขปามหน้าต้องรถเนาะ
อืม
ก็เรียก
เออ
น่ะ 48เลขทั้งหมดเป็น48 หลายเนาะ
รถไง นั่น
ครับพี่น้องฝากไว้
ถ้ามันออก 48นะออก
อัน
นำแหน่
ถือรถละ
ละแต้มแหมอันพ่อศูนย์ศูนย์ดีๆนี่แหละ
เด้อ
อืม
ดีๆเลย
อันนี้ได้บ่ก่อนนี่
ฮะ
ได้บ่ก่อน
อุ้ยบ่ได้ก็มาล่ะ
เปิ้
พอมันออกสามงวดแล้วบ่ได้เพิ่นให้สิตายก็บ่ได้ <laughs> ก็บ่เอาแหมเพิ่นให้ว่าซั่น
เพิ่นแฮ่งอยากให้
เออเพิ่นแฮงอยากให้เจ้าของละเอาบ่เป็น งวดนี้มั้ง7337เด้อ แม่นอีหลีเพิ่นให้ถืออีหลีเลยเนาะแม่อีหลีเลยเนาะหนู
ซื้อหน่อย
เพิ่นให้
อีหลีเลย
เพิ่นให้เลขมาสามตัว
ให้ไปจับเอาเอง
ให้จับเอา
คือว่าทุ่มตัวละหมื่นสองหมื่นไปพุ่น
เพิ่นให้
งวดแรกซื้อ 93 กับอัน 83 ได้แก่ 97 บ่เอา
เดี๋ยวผมจะ
มันสิเบิดหลายพะนะ เด็กไทยนี่มันละออกเลขบ่เอา
ผมละย้านมันเบิดแล้ว ผมละย้านมันเบิดหลาย
มายิ้มแขวแหงอยู่นี่เด้อ
ซื้อโตมันออกก็บ่ออกพี่น้อง
เป็นยังไงครับ พี่น้องครับ เป็นยังไงครับ
เอ้า คุณถูกหวยไหมนี่
ฮะ ผมไม่ถูก
ออก
แม่บอกไปซื้อที่นุ่มโจไว้บอกแม่
เป็นยังไงครับ รอบนี้
หวย
เป็นตาได้เฮ็ดบ้านใหม่บ่น่ะแม่
ไผ
เห็นไหมบ้านใหม่ไหม
โอ้ย
เป็นได้เฮ็ดบ่บ้านใหม่
ฝันเห็น ฝันเห็น ฝันเห็น
ตรวจเข้าไป ตรวจลงไป โอ้โห
ซื้อแต่ 48
เป็นยังไงก่อน ได้บ่
เอาไปยับเลยไหม
ได้บ่
ไม่ได้นะครับ พี่โจ วันดวงที่เกิดพี่โจได้ไหม
อำนาจ
เอา
เอา แต่ว่าเห็นเราโพสต์อยู่เด้ 38 ไหม
นุ่มโจไหม
แม่ค่ะ
ฮะ
ก็แม่ซื้ออยู่
บ่ แต่ว่าเห็นบอสเราโพสต์อยู่เด้ 38
เอาจิ ไม่แม่นถือที่
ย่านอยู่
นี่
ครับพี่น้อง อย่าลืมติดตามช่องอึ่งเปาะลำเพลิน Official นะครับผม มีแนวให้เบิ่งเรื่อยๆ
ช่องอึ่งเนี่ย
ช่องอึ่งก็มีครับ จักหน่อยก็เป็นช่องช้าง
สวนสัตว์มาโฮมอยู่นี่เบิด บ่ว่าสิเป็นอึ่งเป็นช้าง
แต่ว่าปลาไปแล้ว
เออ ปลาบืนไปนำน้ำแล้ว
ปลาบืนไปแล้ว
มีไก่ มีกา มีหมู มีหมามาตัวนั้น ปลาไป
ปลา
จักหน่อยก็ไก่มา
คุณแม่คือสวยจัง
ปลาไปจักหน่อยก็ไก่มา จักหน่อยก็หลายๆอย่าง บ่ต้องไปซีเรียสอิหยัง เก่าไปใหม่มาค่ะ ต้องไปซีเรียสอะไรเลย
ลูกก็สิอยู่นี่ล่ะ
เอาบ่อยู่มึงสิไปอยู่ไส
ฮะ
โอ้ย แมงวัน เอากินกิน ข้าวกิน
สาวกับลูกชายแม่ได้นี่แม่ สิไปไส
ลูกก็สิอยู่นี่
โอ้ย ว่าสิบ่ซื้อแล้วล่ะพี่น้อง สุยปัดสุยแปด 47 ออก 37
ลูกสาวเจ้าเกือบถือบนรางเลย
นี่ เอามาเถอะแม่ โอนมาค่าบักพร้าวเถอะแม่
ค่าบักพร้าวอีกแล้ว
ผู้ใดบ่ถืกก็นั่งอยู่นี่ล่ะ นั่งหน้าสลอนอยู่นี่ล่ะ ผู้ถืกก็ดีใจไปพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก งวดหน้ายังมีอีกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ย
ผู้ใดสิมีรางวัล
งวดนี้บ่ได้ซื้อจักบาทเลยรางวัลที่หนึ่ง ปานนั้นอยากถืก 30 ล้าน
ครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำบายดี สวัสดีครับ
เออ